สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำขนมปังสตาร์กันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งขนมปัง นมสดอุ่นๆนะคะ ไข่ น้ำตาล เนยอุณหภูมิห้อง ยีสต์ แล้วก็เกลือค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ นมนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในนมก่อนนะคะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก นมแค่พออุ่นๆพอนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ นำแป้งนะคะ เทใส่ลงในโถตีนะคะ แป้งขนมปังนะคะ ใส่ลงไป ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยไข่นะคะ คนให้แป้งกับไข่เกลือเข้ากันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ ใส่นมยีสต์น้ำตาลที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้มีผงแป้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำไปใส่เครื่องตีนะคะ จนแป้งเนียนเข้ากันดีนะคะ ค่อยเติมเนยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนั้นกันค่ะ เราตีขนมปังนะคะ จนเนียน แป้งเริ่มเนียนร่อนออกจากโถนะคะ ก็ให้ลดความเร็วลงนะคะ เติมเนยลงไปเลยนะคะ เติมเนยลงไปแล้วก็เปิดเครื่องตีต่อนะคะ จนขนมปังเนียนขึ้นฟิล์มค่ะ ก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตีแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งก็คือร่อนไม่ติดโถแล้วนะคะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ เนื้อแป้งก็จะเนียน เราก็เช็คฟิล์มได้นะคะ นี่ค่ะ เช็คฟิล์ม ให้ฟิล์มขึ้นแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลึงกลมนะคะ เก็บพักแป้งให้ขึ้น นี่นะคะ เก็บ ทำเป็นก้อนไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชามนะคะ พักไว้หรือใครจะใส่ในโถเดิมก็ได้นะคะ พักไว้จนขึ้นเต็มที่ค่ะ อันนี้คือแป้งที่เราพักไว้ สองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ขึ้นเต็มที่แล้วนะคะ ก็เอามาไล่ลมออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ เอามานวดไล่ลมนะคะ หลังจากนวดไล่ลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแป้ง ออกเป็น สี่ชิ้นเท่าๆกันนะคะ ใครจะใช้ชั่งให้น้ำหนักเท่ากันก็ได้นะคะ หรือแบ่งสี่แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ นำมา ทำเป็นก้อนกลมนะคะ พักไว้ นี่นะคะ คลึงแล้วก็พักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งก้อนกลมๆนะคะ ใกล้ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนที่ต้องทาบนขนมปังนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายแดง นี่นะคะ จะใช้เป็นโอทึงแบบที่ใส่เฉาก๊วยก็ได้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบป่นพิเศษสำหรับ ทำขนมนะคะ แล้วก็ผงซินนามอนนะคะ นำมาผสมกันไว้ก่อน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรย หน้า ในแป้งที่เราทำไว้แล้วนะคะ หลังจากที่พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก็นำแต่ละก้อนนะคะ มาคลึงเป็นกลมๆนะคะ แป้งในส่วนที่ยังไม่ยังไม่นำมารีดก็ต้องคลุมผ้าไว้นะคะ กันแห้งนะคะ แล้วก็รีดแต่ละแผ่นนะคะ ให้เส้นผ่าศูนย์กลาง ได้ ยี่สิบ เซนนะคะ รีดเป็นกลมๆ นี่นะคะ คลึงให้ได้เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนนะคะ ก็พักไว้รีดทั้งสี่แผ่นนะคะ ให้ได้ขนาดเดียวกันทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เรานวดแป้งเป็นแผ่นกลมๆแล้วนะคะ ก็นำมาวางในถาดที่เราจะนำเข้าอบนะคะ ปูด้วยแผ่นรองอบ นะคะ นำส่วนที่จะทา ตัวน้ำตาลที่เราผสมกับซินนามอนไว้นะคะ มาโรยลงไปค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ใครจะทาเป็นนูเทลล่า เนยถั่วหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ตามชอบนะคะ โรยให้ทั่วค่ะ แล้วก็นำ แป้งอีกแผ่นหนึ่งมาวางทับด้านบนค่ะ วางทับด้วยแป้งที่เรารีดไว้อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ให้เสมอกันค่ะ นะคะ ไล่ให้ครบเต็มปิดสนิทเท่ากันนะคะ กดริมให้ติดกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่แยกเวลาเราทำนะคะ ยืดแป้งเข้ามา กดปลายริมให้ติดกัน ทำแบบนี้จนครบหมดนะคะ ทั้งสามชั้นนะคะ โดยใช้แผ่นที่สี่ปิดทับด้านบนค่ะ ก่อนนำไปตัดค่ะ ใช้ที่กดคุกกี้นะคะ กดตรงกลางให้เป็นรอยกลมๆตามในภาพนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ ตัดแบ่งแป้งออกเป็น สิบหก ชิ้นนะคะ พอได้แปดชิ้นแล้วนะคะ ก็แบ่งจากอันนี้อีกอย่างละครึ่งนะคะ ก็จะได้สิบหกชิ้นค่ะ มีดตัดใช้ตามที่เราถนัดเลยนะคะ ใครอาจจะใช้ถนัดใช้ที่ตัดแป้งก็ได้ แล้วแต่เรามีเลยนะคะ แต่ว่าต้องตัดแป้งให้มันแยกออกจากกันนะคะ แล้วก็ต้องคอยกลับ ให้มันอยู่ในชั้นของมันนะคะ เวลาเราทวิสต์มันจะได้สวยๆนี่นะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะมาม้วนขนมกันนะคะ ยกแต่ละชิ้นขึ้นมาก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้องคอยดูว่าให้ตัดแล้วให้มันขาดออกจากกัน แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยค่ะ ต้องคอยเก็บให้ดีนะคะ ให้เนี่ยชั้นในเนี่ย ดึงออกมาให้มันเท่ากันนะคะ ตอนถึงบอกว่าตอนเราประกบอะต้องเอาให้แน่น ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราม้วนแล้วมันจะไส้มันจะแยกจากกัน เนี่ยค่ะ ข้างในมันจะไม่มานะคะ เสร็จแล้วจับยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ บิด หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วก็จับอันนี้ชนกัน นี่นะคะ เก็บริมให้แหลมสวย นี่ค่ะ เก็บปลายแป้งบีบให้สวยนะคะ จัดทรงให้สวย เนี่ยค่ะ ทำไปจนครบทั้งหมดนะคะ ทุกชิ้นที่เราตัดนะคะ ข้อสำคัญต้องอย่าลืมเก็บชิ้นด้านในเนี่ยค่ะ ให้มันอยู่ ให้มันเสมอกัน ไม่งั้นเวลาเราม้วนมันจะหลุด นี่นะคะ บีบให้ติดกัน มันแป้งมันจะหดยืดได้ตาม เนี่ยค่ะ เราต้องค่อยๆนะคะ บีบ แล้วก็ยก ยกขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถ้ามันไม่แยกก็ต้อง กรีดอีกทีหนึ่ง ยกขึ้นมานะคะ บิดหนึ่ง บิดสอง บิดสามรวบเนี่ยนะคะ เห็นไหมเนี่ยแป้งมันจะขาดได้ เราก็ต้องยัดเข้าไปข้างในให้มันสวยนะคะ แล้วก็จัดเรียงได้ เนี่ยค่ะ บีบ เก็บริมให้เก็บปลายให้สวยๆ เป็นกลีบๆ เนี่ยนะคะ ต้องคอย ค่ะ ทำจนครบทุกอันนะคะ หลังจากที่เราบิดครบทุกช่อแล้วนะคะ ก็คือมาจัดแต่งทรงนะคะ ของให้สวยงามนะคะ ให้ เนี่ยค่ะ แยกให้มันสวย อย่าให้มันเบียดกันอย่างเงี้ยค่ะ คือขยายแต่ละอันออกมาให้สวยงาม จัดแต่ง กลีบ ให้สวย แล้วก็ดูว่าอย่าให้แต่ละกลีบเขาเบียดเบียดกัน เนี่ยนะคะ จัดแต่งทรงกลีบให้สวย เสร็จแล้วก็ใช้พลาสติกแรปนะคะ คลุมไว้ ปิด แรปพันทับไว้อย่างนี้พอนะคะ แล้วก็พักไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ ก็นำพลาสติกออกนะคะ แล้วก็มาจัดแต่งทรงแป้งอีกทีนึงนะคะ เผื่อว่าอันไหนมันบานออกมาเยอะเกินไปนะคะ จีบมันให้สวยกลับเข้าไปแบบเดิม นะคะ นี่นะคะ หลังจากจัดแต่งทรงขนมให้สวยแล้วนะคะ ก็นำเข้าอบนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ให้สีเหลืองสวยตามที่เราชอบนะคะ ระยะเวลาขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะคะ นำขนมเข้าอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนขนมสุกแล้วค่ะ หลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาพักไว้บนตะแกรงนะคะ จนขนมเย็นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ